ไม่งั้นพี่ถามตรงเลยเรา ตอนนี้มันมี150ตัวที่บ้านเราอ่ะเรายังซื้อเพิ่มไหมหรือว่าเราหยุดแล้ว
ซื้อ
ซื้ออยู่
ล่าสุดก็มีตัวใหม่มาแบบยังไม่ได้แกะป้ายอยู่
ที่บ้านว่ายังไงบ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น150ตัว
แม่ผมไม่คุยด้วยแล้ว
อ่า
เรื่องนี้
เออ
จริงๆอันนี้คือเป็นแบบวงเล็บว่าโกรธนิดๆแต่พยายามข่มไว้อยู่
เขามี อ่ะ ต่อมเขามีถามไหมว่าซื้อมาทำไมเขามีถามบ้างไหม
เขาถามช่วงแรกๆครับ
อ่า
จนตอนนี้คือ
ไม่อยากถามแล้ว
คือเคยเป็นไหมเวลาที่สุดท้ายพ่อแม่เขาเลือกที่ว่าอ่ะ อยากทำอะไรทำ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าผมดูแลดีหมด
และ อ่า
กางเกงยีนผม ไม่มีฝุ่นแถมผมให้ พี่เตและพี่เฟยเช็คแล้วผมไร้กลิ่นนะ ถึงผมจะแบบดูแลมันอย่าง ดุจน้องชายคนหนึ่ง
แล้วเราดูแลยังไงอ่ะ
จริงๆมันก็แค่ว่าผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเหงื่อแหละครับ
อ๋ออ๋อใช่ดิ
มันก็เลยไม่ค่อยสะสมอะไรเท่าไหร่
ใช่ใช่ตรงหน้าสมาครับ
อย่างราวนี่เต็มหรือยังคะ
ฮะ
ราวนี่ต้องซื้อมาเรื่อยๆไหมเต็มหรือยังหรือต้อง
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวขอสัมภาษณ์แป๊บนึง
ถอยไปเรื่อยๆจบ
จริงๆจริงๆอันที่เคยทำพิเศษไว้ที่ห้องอ่ะมัน
พิเศษจริงๆ ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่ต่อไม่เป็นไร
อ๋อมันคือติดใช่ไหมฮะโอเค ครับ
อ่ะ
ก็อันที่ผมเคยทำไว้อะฮะจริงๆตอนนี้มันกำลังจะหัก คือน้ำหนักมันเยอะเกิน ก็อาจจะ คาดการผิดนิดหน่อยครับ
คือเรานอนอยู่กับมันเลยเหรอ150ตัวหรือว่า
ผมจับมันทุกคืนอะแบบเพราะว่ามันจะเป็นทาง work in closet ใช่ป่ะครับ
อ่า
กำแพงฝั่งหนึ่งคือยีนทั้งหมด
อ่า
ใช่
และดมทุกตัวก็คือไม่มีกลิ่นเลย
หอมสดชื่น
อ่า ต่อรู้สึกว่ามันเกิน
ทำไมทุกคนทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ
คนหมายถึงว่ามันมีจำนวนเกินคนปกติตอนไหนที่รู้สึกว่า บางคนก็มี20ตัวก็ว่าเยอะแล้วนะเรา
ผมว่ามันไม่ปกติกับการที่ จริงๆผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกติของคนชอบยีนแต่มันอาจจะดูไม่ปกติของการที่แบบสมมติว่าเรามียีนผ้าดิบประมาณแบบ70ตัว
อ่า
คนจะบอกว่าเหมือนกันอย่างจริงๆเรารู้สึกว่าไม่มันคนละน้ำเงิน ทั้งที่มันเป็นน้ำเงินเข้มเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันแตกต่างทุกตัวใช่ไหมต่อ
ต่าง
เนี่ยคือที่ยืนสัมภาษณ์อยู่
อุ้ยผมกับพี่โอนี่คุยรู้เรื่องเลยเรื่องนี้รู้เรื่องเลยใช่
แล้วเราก็ยังตั้งเป้าไหมว่าจะเอาสัก200ตัวหรือว่า
ไม่เป้าผมมันคือการที่ผมเห็นกางเกงสักตัวถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือของของเรา
อ่า
มันก็จะได้ก้าวเข้าสู่ครอบครัวเรา
อ่ะตอนที่ไปเจอเฟยกับ พี่ออฟใช่ไหม
พี่เตครับ
เออเขาเป็นยังไงบ้างเพราะเขาก็มีเหมือนกัน
ก็คุยกับเขาจนเขาบอกว่าเอ้ยถ้าจะไปซื้ออะไรแบบเนี้ย เรียกต่อเหอะ <laughs> ใช่
อ่า แล้วได้คุยกับการอรรถพันธ์ไหมเพราะว่าเขามีกางเกงยีนที่ limited
จริงๆการรู้ก่อนใครเลยหมายถึงว่าแบบผมมีเยอะมากอะไรเงี้ย
อ่า อ่า แล้วรู้ไหมว่ากางเกงยีนของกันมีตัวหนึ่งที่ราคาเป็นแสน
ผมก็มี
แพงสุดเมื่อไหร่ของเรา
บอกไม่ได้เดี๋ยวคนเขาหาว่าโชว์
ไม่ต้องแพงสุดแต่ว่าหมายถึงว่าถ้าเทียบกับการอรรถพันธ์แล้วของเรากับของกัน
ผมว่ามันคนละแบบ หมายถึงว่าของผมมันคือผมมองว่ายีนคือยีนไม่ว่าจะเป็น Luxury หรือไม่ Luxury ผมมองว่ามันคือยีนแต่แบบ มันแล้วแต่มุมมองอะแฟชั่นพูดยาก
เออ
แต่ว่าเอาเป็นว่า ผมรักของที่ผมซื้อแล้วกัน
หรือว่ากลัวพูดไปแล้วแม่จะลืมดูอยู่
คือ ครับ <chuckles>
ก็คือดูแลมันอย่างดีหมดเลย
ดีผมพูดจริงหมายถึงว่า แม่บ้านที่ว่าทำทุกอย่างในบ้านยังแตะยีนผมไม่ได้เลย ไม่ให้ใครยุ่ง
แต่ใส่ครบใช่ไหมครับ
ครบ
อา
ต้องวันละตัวไหมคะสั่งสุดวันละตัวไหม
ก็คือซื้อมาแล้วได้
แล้วแต่ช่วงครับบางตัวถ้าเห่อหน่อยก็อาจจะแบบวัดแบบตัวละอาทิตย์ แล้วก็สลับอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้จะ มีของใหม่ก็คือเป็นราวพักยีน เพื่อกันความสับสน คือสมมติว่าผมใส่แล้วน้องจะไปอยู่ในราวพักก่อนเมื่อหมดอาทิตย์ถึงจะรีขึ้นใหม่ใช่
ก็คือใส่แล้ว แล้วก็ค่อยเปลี่ยนใหม่
ใช่
พอครบแล้วก็ค่อยสลับมาอีกที
ใช่
เมื่อต่อเห็นแล้วคือซื้อเรื่อยๆเลย ใจมันรัก
คนมันชอบอ่ะผมก็พูดยากผมก็ไม่เข้าใจตัวเองว่าทำไมผมถึง ซื้อ <chuckles> ครับ
มันจะมีตัวไหนแบบที่เราตามหาอยู่ไหมคะที่แบบเรายังไม่ได้มาครอบครอง
มีแต่เราพูดชื่อแบรนด์เขาไม่ได้หรอก แต่ถ้าวันหนึ่งเราร่วมงานกันผมจะพูดให้กระฉ่อนเลยครับ
ว้าว
คือผมแค่มองว่าเอาตรงๆถ้าเป็นในฐานะเด็กผู้ชายคนหนึ่งอะครับ ผมว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางของเสื้อผ้าที่แบบว่าเราจะทำให้มันทางการก็ได้หรือไม่ทางการก็ได้ ใช่ ก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ cover เยอะ
นอกจากข้างยีแล้วข้างหลานด้วย
เออ
ความข้างหลานมันแค่ไหนพี่ต่อ
ก็งานเลโก้ที่เราเจอกันผมก็ไปเอาเลโก้ให้หลานนั่นแหละ
อ๋อที่เขาให้คือไปให้หลานหมดเลย
ใช่ส่วนใหญ่ครับ
เป็นไงบ้างความข้างหลัง
ทำไมคะช่วงนี้ติดหลาน
ก็ปกติจริงๆหมายถึงว่า มีช่วงปีนี้ที่แบบว่าพอได้พักกองอะครับก็จะอยู่กับเขาเยอะหน่อยเพราะว่า ปีที่แล้ว11เดือนที่ออกกองคือออกจนเขาไม่สนิทกับผมอะ
อืม
ออกจนเขารู้สึกว่าแบบวันนึง
ลืมหน้า
ผมนั่งอยู่ห้องพระ แล้วอยู่ๆก็เดินเข้ามา แล้วก็เดินเข้ามาอย่างเงี้ย แล้วก็ถามว่าหายไปไหนมา
เออ
แล้วผมก็เอ้า
เดิม อ่ะเราคิดว่าเป็นหลานเราหรือเปล่าหรือว่า
จะทำไง ไม่มันคือไม่
หลาน
มันคือช
ก็ที่รักเขารักชอบ่
วงที่ขึ้นไปถ่ายการุณยฆาตเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะถามแบบว่าหายไปไหนมาอะไรเงี้ยใช่
เราก็เลยต้องชดเชยใช่ไหมเวลามีหลานมา
ก็มีแต่หมายถึงว่าบ้านเราครอบครัวใหญ่เรามีหลายคนช่วยดูแลอยู่
อ้าวแต่ตอนอยู่บ้านเดียวกันหมดเลยใช่ไหม
คือ หลานจะเป็นจุดทำให้คนมาอยู่ด้วยกันแล้วกัน
เป็นจุดศูนย์กลางแต่อยู่ในบ้านเดียวกันแบบเพราะว่าต่อก็ยังอยู่บ้าน
ใช่ จริงๆแล้วพี่ชายผมเขาก็มีบ้านของตัวเองครับแต่ว่า
แยก
คือบ้านผมจะไปแบบโรงเรียนของหลาน
ไกล
ง่ายกว่า
อืม
แล้วเราก็มีคนรถเอาไปส่งหลานให้ได้อะไรเงี้ย
อย่างพอหลานทักมาอย่างนี้เราตกใจไหมอยู่ดีก็ลืมหน้าอาต่อ
วันที่ทักก็ตกใจเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยคือเรายังไม่ลืมคนเลยแต่เราลืมคิดไปว่าเขาเป็นเด็ก
อืม
เขาอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยนานจังแต่จริงๆมันอาจจะแบบ2 เดือนไม่เกินอะไร
อืม
ครับ
เราสามารถทำกิจกรรมกับเด็กได้ไหมเต้น TikTok เต้นอะไรชอบชวนเต้น
หลานผมชอบทำขนม
อ่า
ขนมจากใบไม้
ถ้ามันจะไปไหม
อืม
เราต้องชิมไหม
เหมือนเด็กเล่นขายของอะ
อืม
ตัดจนต้นไม้จะไม่เหลืออยู่แล้วที่บ้าน
อืม
ตัดจังเลยตัดทุกวัน
อ่า
ใช่ครับ
แล้วเราเลี้ยงเขายังไงหมายถึง
ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงด้วยลำแข้ง พูดเล่น ไม่ส่วนใหญ่จะพยายามคุย
อ่า
กับเขาเป็นเหตุเป็นผลอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนผมว่าอายุเขากำลังเข้าสู่จุดแบบเขาเรียกอะไรวัยต่อต้านเหรอ คือหมายถึงว่าสมมุติว่าถ้าเราพูดว่าอันนี้ดีอ่ะเขารู้แล้วนะว่าดีแต่เขาจะขอบอกนิดนึงว่า
มันมีความคิดเป็นของตัวเอง
ไม่ดี
อืมอืม
แต่จริงๆรู้แล้วเข้าใจแล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้เขากี่ขวบแล้วนะ
4กำลังจะ5แถวๆครับ
spoil มา
กำลังวัยมัน
เรา spoil มา
ผมเป็นคนใจร้ายในบ้านทุกคนมอบหน้าที่นี้ให้
ทำไมอ่ะพี่ต้องเป็น
เพราะทุกคนอยากเป็นนางฟ้าของเขา
อ๋อแสดงว่า
แล้วผมเป็นคนที่ไม่อยู่บ้านเยอะสุดเพราะเราทำงานทุกคนก็จะแบบเนี่ยนะ
อ่า
เออ
ผมห้าม
อ่า
ทั้งที่ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยอะไรเงี้ยใช่
อ่ะแล้วพอใจร้ายนี้เขาไม่กลัวเราหรือว่าเขาไม่อยากเข้าหาเรามา
ไม่เพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้าเวลามีจะคุยอะไรกับเขาเราจะคุยจนรู้เรื่องเราจะไม่ปล่อยให้เขาหนี
อ่า
ใช่
จริงๆเขาต่อต้านเฉพาะต่อหรือเขาต่อต้าน
อุ้ยแรงมาก
แรงมาก ผมเพิ่งพูดว่ามันเป็นช่วงวัยพี่อย่าพูดว่ามันเป็นบุคคลสิ
มันกลัวไหมหรือว่าเหมือนอยู่คนละฝั่งอ่ะเพราะคนอื่นเขาอยู่ฝั่งเดียวกันหมด
ไม่ ไม่คือผมว่ามันก็แล้วแต่อารมณ์เด็กแหละครับเพราะว่า เบสผมอยู่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเราชอบเด็กเอาจริงๆ
อ่า
คือสุดท้ายแล้วเขาก็ยังคงเป็นแบบ เป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักในสายตาเราแล้วแม่เราก็จะพูดเสมอแบบสมมติว่าเขาทำอะไรที่เราแบบ ฮะ แม่ก็จะพูดเลยว่าเนี่ยตอนเด็กเหมือนกันเด๊ะ
จริงเหรอ
ใช่ก๊อปปี้กันออกมาเลย
แล้วเรามีต่อต้านแม่บ้างไหมเหมือนที่หลานต่อต้านเรา
จำไม่ได้ไงแม่จะคอย recall ให้ว่าเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าแล้วแต่กิจกรรมไหนที่ทำกับหลานแล้วรู้สึกแบบว่า มันไปด้วยกันได้อ่ะ
ต่อเลโก้ ใช่เพราะเขารู้สึกเขาดูเก่งเรื่องนี้ แล้วก็แบบ feel แบบว่าวาดรูปเราไปด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเลยเป็นเหตุผลที่การที่อยู่ครอบครัวใหญ่ที่ต่อไม่ออกไปข้างนอกหมายถึงว่าไม่มีคอนโดนู่นนี่มันเลยทำให้ผูกพันกันขนาดนี้ป่ะ
จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องสิ้นเปลืองก็ได้นะฮะที่ไม่อยากมีที่พักหลายที่
เพราะว่าไปออกรายการคนก็ถามว่าพอนักแสดงทุกคนก็จะมีคอนโดที่เป็น private เป็น safe zone ตัวเองแต่ต่อก็คือบ้านคือ safe zone
คือวันหนึ่งคงมีแหละพี่แต่ว่าผมยังไม่ได้คิดจะมีตอนนี้เพราะผมรู้สึกว่า ทุกวันนี้ผมยังให้ครอบครัวได้ ไม่ดีเลย
อ่า
ไม่ดีเท่าที่ควรอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้ายังอยู่บ้านได้ไม่เยอะพอจะต้องไปอยู่ต้องมีที่อื่นอีกเหรอแบบมันก็จะกลายเป็นแบบไม่ได้อยู่ที่ไหนเป็นหลักเป็นแหล่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ที่จะมีนี่หมายถึงเป็น อนาคต
ก็อย่างเช่นวันหนึ่งอะเราพูดจริงๆว่า สมมติว่าพ่อแม่ชอบบอกว่าบ้านที่สร้างให้คือบ้านเราแต่ในมุมเราอะวันหนึ่งถ้าเราอยากมีบ้านเราก็จะสร้างบ้านตัวเองเพราะเรารู้สึกว่าเราให้เขาไปแล้ว
อ่า อ่า อ่า
ต่อให้เขาพูดว่ามันคือของเราเราก็จะรู้สึกอยู่ดีว่าไม่มันคือของเขา
อ่า
ใช่
ถ้าอย่างพี่สมมติก็คือบ้านอนาคตที่เป็นถ้าสมมติถ้าเราต้องมีครอบครัวหรือก็คือเป็นสิ่งที่เราต้องวางแผนไว้
ใช่ จริงๆก็มีอ้อนอยู่อ้อนคนอยู่ฮะอยากได้ที่ที่หนึ่งแต่เขาไม่ขาย
อ๋อนี่คือพยายามตื้อ
หลายปีแล้ว
อ๋อ
ใช่
ไม่งั้นไม่ต้องถามว่าที่ไหนมันพิเศษยังไงทำไมเราถึงต้องอ้อนขนาดนั้นต่อธนภพไปอ้อนเลยนะ
เพราะมันจะทำให้ฝันผมแบบเป็นจริงขึ้นอีกนิดนึง มันเป็นแบบ มันจะสามารถทำให้เกิดบ้านในฝันของผมได้
สเปคมันเป็นยังไงทำไมเราถึง
สเปคก็ อธิบายลำบากช่างมันข้าม
เขาทะเลเหรอคะ
ฮะ
ภูเขาหรือทะเล
มุยไม่ใช่ผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นพี่เป็นแบบบ้านในเมืองเนี่ยแหละครับ
แล้วมันพิเศษยังไงทำไมต่อธนภพถึง มันต้องที่นี่
เอาเป็นว่ามันพิเศษแล้วกันผมพิเศษคนอื่นไม่พิเศษหรอกแต่ผมพิเศษ
อยู่ใจกลางเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับ มันสะดวกสำหรับผมแต่อาจจะไม่สะดวกสำหรับใครเลย
ยังไงวะ
แบบไม่ช่างมันเถอะมันแบบ
เป็นเกาะเหรอ
อยู่เป็นพื้นที่ปกติแหละครับ
อ่า
ใช่แค่ชอบเป็นพิเศษ
อ่า
ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วคุณต่อฝากเชิญชวนมาการเซ็นทรัลโฉมใหม่ที่บางรัก
ครับผมก็วันนี้นะฮะฝากด้วยสำหรับทุกคนเลยกับแลนด์มาร์คใหม่ของบางรักบางรักมีเซ็นทรัลแล้วนะครับผมแล้วก็ ฝากด้วยผมว่าเป็นอีกหนึ่งห้างที่ครบครันใครมาแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนกันด้วยแล้ววันนี้เขตบางรักทั้งทีก็ยินดีด้วยกับการจดทะเบียนสมรสของทุกท่านครับ
ขอบคุณครับเสิร์ชครับ
อ้าว